เข้ามาแล้วค่ะพี่ๆค่ะสำหรับตัวท็อปสุดของตารางคันนี้หาโคตรยาก New Altis 1.8 Hybrid Premium Safety สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะสำหรับใครมองหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ คุณพี่ขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้เซลล์รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้รุ้งจะพาพี่ๆนะคะ มาชมรถที่บอกได้เลยคันนี้rare item มากๆเนี่ยค่ะ New Altis นะคะเครื่อง 1.8 Hybrid Premium Safety ตัวท็อปสุดของตารางเลยนะคะ คุณพี่ขาหายากมากๆ ตอนนี้ที่เพชรยนต์มาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่นนี้รถปี 2019 นะคะคุณพี่ขากับราคาตั้งขายคันนี้นะคะ คุณพี่เพียง 589,000 คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คุณพี่ขอพี่ๆที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดมาจัดไปได้เลยคันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนประมาณหมื่นกว่าๆนะคะสำหรับใครที่สนใจ รีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งจะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ก่อนดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงอัปเดตให้ลงทุกวันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆนะคะคุณพี่แล้วอัตราการกินน้ำมันเนี่ยคือดีมากๆฟังก์ชันคันนี้นะคะ จัดให้ครบคันแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายนอกภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวลุงพามาชมสำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้โตโยต้านะคะนี่ เป็นโครเมียมนะคะใสๆแจ๋วๆเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนของคันนี้ได้รถเป็นรถสีขาวมุกนะคะ พร้อมกันชนนะคะในส่วนของสีดำค่ะ คุณพี่ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะไฟดวงใสๆแจ๋วๆเลยนะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะในส่วนของไฟตัดหมอกคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้ค่ะพี่ๆอยู่ครบๆเลยนะคะมาพร้อมโป่งซุ้มล้อคันนี้แนบสนิทติดกันเลยนะคะคุณพี่ขาคันนี้รถสภาพใหม่แรกเข้ายังไม่ได้รับการปรับสภาพนะคะคุณพี่ขาพาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่น่าใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของล้อแม็กอลลอยสี two-tone นะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานดิสเบรกจัดให้แล้วความปลอดภัยเป็นเลิศเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของนะคะคันนี้นะจะมีในส่วนของกระจกนะคะเดิมแท้โรงงานโตโยต้ารอบคันลุงเช็คให้นะคะแล้วก็คันนี้ค่ะจะมีในส่วนของกระจกมองข้างที่พับเก็บระบบไฟฟ้านะคะมีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวมาในตัวให้แล้วค่ะมือจับคันนี้เป็นโครเมียมนะคะพี่ๆขาคันนี้ฟิล์มติดให้รอบคันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบ ติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0972517435 พามาชมกันต่อนะคะสำหรับภายในนะคะภายในเนี่ยจะตกแต่งเป็นโทนสีดำสวยๆแบบนี้นะคะในส่วนของภายในนะคะคุณพี่ขาคอนโซลหน้ากว้างๆเลยนะคะสำหรับเบาะคู่หน้าคันนี้นะคะพี่ๆก็จะเป็นปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปเนาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยค่ะพามาชมในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนี่เลย นะโครงสร้างนะคะคันนี้นะโครงสร้างเนี่ยได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ ในส่วนของฝั่งประตูก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณพี่มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำมาให้นะคะพี่ๆค่ะคันนี้นะก็บอกได้เลยใครที่กำลังรออยู่นะคะคุณพี่นานๆที่จะเห็นแค่ตัวพรีเมียมเนาะตอนนี้มี Premium Safety เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบรีบจัดได้เลยนะคะมาชมกันต่อนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ คุณพี่ขาภายในคันนี้นะคะ ด้านหลังเนี่ย ที่พักเท้านะคะกว้างๆเบาะหนังหนาๆสวยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนสำคัญนะคะขออภัยในส่วนช่องสำคัญคันนี้ก็จะมีในส่วนของที่เขาเรียกว่าเป็นตัวช่องวางแก้วน้ำนะคะที่พักแขนแอร์ด้านหลังมีให้พร้อมในส่วนของคันนี้เลยนะนี่ ม่านนะคะบานหลังนะคะคุณพี่ขาคันนี้ก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของคันนี้เนี่ยนะคะก็บอกได้เลยอัตราการกินน้ำมันนะคะอยู่ที่ประมาณ26กว่าโลลิตรเลยนะคะคุณพี่ขออภัยค่ะ20กว่าโลนะคะลิตรเลยนะคะคุณพี่ขาบอกได้เลยคันนี้อัตราการประหยัดน้ำมันดีมากนะคะราคาดีไม่น้อยด้วยนะคะพี่ขาและที่สำคัญคันนี้นะคะด้านหลังนะคุณพี่เนี่ยนะคะในส่วนของโลโก้โตโยต้าโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของกล้องถอยมีให้เซ็นเซอร์ถอยมีให้2จุดนะคะคุณพี่ขามาพร้อมไฟท้ายนะไฟท้ายคันนี้ได้ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guiding นะคะดวงแดงๆโตๆใสๆเลยค่ะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะและสำคัญค่ะคันนี้นะคะคุณพี่ขาด้านหลังนะคุณพี่พรมสักราชนะคะสะอาดสะอ้านแบบนี้นะคะคุณพี่ขามาพร้อมในส่วนของนี้เลย นะนี่ ชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินนะคะแม่แรงคันนี้มีให้ครบถ้วนนะคะพี่ขาบอกเลยรถคันนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะรับประกันเลยค่ะรถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้เล่มไม่มีชำรุดสูญหายใครที่สนใจคันนี้นะคะต้องรีบติดต่อนะคะคุณพี่ขามีคันเดียวเท่านั้นสีขาวสวยๆแบบนี้สภาพแรกเข้าไม่มีชนหนักเลยนะคะคุณพี่ขาอย่างที่เห็นเลยนะคะที่เพชรยนต์คัดรถเกรด A มาให้แก่พี่ๆแล้วเรียบร้อยนะคะดอกเบี้ยพิเศษสุดตอนนี้นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นนะคะมาเริ่มกันต่อนะคะคันนี้จะมีในส่วนของปุ่ม Engine Start นะคะอยู่ทางด้านซ้ายมือเราเรียบร้อย นี่เลยนะคะขออนุญาต ลดเสียงสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็บอกได้เลยว่าดูใหม่ๆสดๆแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้ขอเริ่มจากจุดนี้เลยนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของไมล์อยู่ที่ 115,000 โลไมล์เนี่ยเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะไม่มีกับไมล์กอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะปุ่ม Traction Control นะคะปุ่ม Traction Control ค่ะพี่ๆคันนี้จะมีในส่วนของกระจกออโต้นะคะ1บานควบคุมกระจก3บานนะคะที่เปิดปิดกระจกมองข้างนะคะปรับมองข้างมีให้เป็นแบบไฟฟ้านะคะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยค่ะพี่ๆนี่ให้ดูใกล้ๆนะพวงมาลัยนะคะคุณพี่ขาพวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะคุณพี่บอกได้เลยนะคันนี้อาจจะมีในส่วนของพวงมาลัยถลอกนิดนึงค่ะคุณพี่เดี๋ยวน้องเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะคุณพี่ขาแล้วก็คันนี้เนี่ยนะคะก็จะยังมีในส่วนของที่ปรับนะคะในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะนี่ถ้าพี่ๆเห็นนะคะนี่ มีที่ปรับนะคะสำหรับหน้าจอดิจิตอลเรียบร้อยนะคะสั่งการด้วยเสียงได้รับสายโทรศัพท์ได้นะคะพี่ๆค่ะเพิ่มเสียงในส่วนของวิทยุได้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านขวานะคะก็จะมีในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะกะระยะการชนค่ะแล้วก็ ที่เปลี่ยนนะคะในส่วนของตัว คลื่นเสียงวิทยุนะคะคันนี้ก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขามาชมกันต่อนะคะสำหรับคอนโซลกลางคันนี้กันบ้างค่ะคอนโซลกลางนะคะคุณพี่ขาคันนี้ก็จะได้ในส่วนของหน้าจอนะคะคันนี้ได้ในส่วนของหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะรับรองในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะคะคุณพี่ขาเชื่อมต่อบลูทูธได้วิทยุ FM AM นะคะคันนี้บอกเลยคุ้มๆเลยนะคะสำหรับแอร์คันนี้ได้เป็นแอร์อัตโนมัติแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาแอร์คือเย็นฉ่ำเลยนะคะในส่วนของคันนี้จะยังมีในส่วนของนี้เลยนะคะคุณพี่นะแท่นชาร์จ wireless charger นะคะคันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขา ก็คืออุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบครันเลยนะสำหรับคันนี้นะคุณพี่ในส่วนของภายในนะคะเกียร์คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะเป็นแถวตรงเบรกมือคันนี้เป็นเบรกมือระบบไฟฟ้านะคะเบรกโฮมีให้นะคุณพี่นะแล้วก็ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำคันนี้มีให้2ช่องแล้วนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะคุณพี่ New Altis นะคะ 1.8 Hybrid Premium Safety นะคะตัวท็อปสุดของตารางรถปี 2019 นะคะราคาตั้งขายเพียง 589,000 คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 นิดๆ สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 เดี๋ยวเซลล์รุ้งพาไปชมกันในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้จะเป็นอย่างไรไปกันเลย
มาค่ะพี่ๆขามาชมกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ก็บอกได้เลยพาพี่ๆมาเปิดห้องเครื่องต้องขออภัยนิดนึงนะคะ พอดีรถเป็นสภาพแรกเข้านะคะ ยังไม่ได้รับในส่วนของการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ อาจจะมีฝุ่นเกาะนิดนึงนะคะ คุณพี่ขาสำหรับคันนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะพี่ๆในส่วนของเครื่องยนต์นะคะอย่างที่แจ้งทุกคลิปเลย เครื่องยนต์นะคะไม่มีตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะในส่วนของโครงสร้างโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคานนะคะคานแท้คานเดิมคานด้านหน้าสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยเฉี่ยวชน ไม่มีรักยิ้มอย่างที่แจ้งทุกคลิปรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีกอไม้เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะพามาดูในส่วนของซุ้มโช้คค่ะคุณพี่นี่ซุ้มโช้คเดิมโรงงานนะคะคุณพี่ไม่มีรอยในส่วนของการเปลี่ยนซุ้มโช้คนะหรือรอยชนข้างนะคะซ้ายขวานี่ไม่มีน็อตขันไขขยับเลยนะคะคุณพี่ขาแบตเตอรี่นะคะคันนี้นะคุณพี่ขาเราดูแลให้นะไม่ใช่ในส่วนของ พังแล้วเปลี่ยนไม่ใช่นะคะในส่วนของการที่ลูกค้าออกรถไปฟิล์มยางแบตเตอรี่นะคะคุณลูกค้าเนี่ยจะได้ในส่วนของการรับรถนะที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนก็คือฟิล์มยางถ่ายเป็นของเหลวแบตเตอรี่เราดูแลให้นะคะคันนี้แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะไม่มีในส่วนของของเหลวเลือดซึมเลือดไหลนะคะสำหรับด้านบนนะคะคันนี้นะพี่ๆขาก็จะยังมีในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ New Altis นะคะเครื่อง 1.8 นะคะตัว Hybrid Premium Safety นะคะรถปี 2019 นะคะคันนี้ราคาตั้งขายเพียง 589,000 บาทนะคะคันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 นิดๆใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยที่เบอร์โทร 0972517435 วันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่รุ้งอัปเดตลงทุกวันเลยค่ะวันนี้เซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ